ไหนอะบินอะไหนอะไหนอะครับ เดี๋ยวหมากัด โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นุชพาน้องภพมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวัวที่พิษณุโลกนะคะ ตอนนี้ข้างหลังเป็นบ่อ บ่อน้ำบ่อปลา สวัสดีครับเพื่อนๆหน่อย สวัสดีค่ะ ปลาปลาเห็นปลานี่นี่น้องๆเห็นปลาอ๋อนี่เขาตกปลาเอาไว้เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยเขาตกปลาเอาไว้แน่เลยเนี่ยมันอยู่ในเนี้ยปลามันอยู่ในนี้ นี่ข้างหลังเป็นบ่อปลานะคะ น้องๆข้างหลังอ่ะโอ้ยบรรยากาศลมเย็น กลางทุ่งกลางนาเลยนะสบายสบายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวัวที่พิษณุโลกนะคะ อะไรครับปลา นี่ นี่เขาจับปลาไว้ในนี้ ปลาบ๊อบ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 เลย เฮ้ทักทายเพื่อนๆหน่อยอะไรอะไรไหน ไหนลูกแล้วมันเครื่องตัดหญ้า นู่นน่ะ นู่นน่ะ อันนั้นมันเครื่องตัดหญ้า ไหน ทักทายเพื่อนๆหน่อย ทักยายทักทายเพื่อนๆหน่อย ทักทายหน่อย เอ้ย <laughs> เครื่องตัดหญ้าจะไปเล่นทำไมลูก อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งมานะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั้งนั้นเลย แต่น้องภพกินเส้น อ่า เดี๋ยวพี่พลรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พี่ธัญญากินเส้นเล็กใช่ไหมคะ ค่ะ นี่มีเหลืองด้วยค่ะ น้องภพเส้นเปล่าๆ
พี่ธัญญาพี่ธัญญาหนูกินข้าวหมดก่อนแล้วนะพี่ธัญญา
อืมกระโดด เนื้อมันกระโดดอ่ะนั่นอ้าวพี่พลกินถึงไหนแล้วน่ะ
นะงับโอ้โหตบมือให้น้องภพหน่อยคร
เยั
บ
้
เพื่อนเพื่อนตบมือหน่อยอ้าวตบมือให้เพื่อนเพื่อนหน่อย
ตบมือหน่อย
เพื่อนเพื่อนกินข้าวกันหมดแล้วเหลือน้องภพคนเดียวเนี่ย เออ
น้องภพกินเพิ่งกินข้าวเลย
โอ้โหงับอืมโอ้
กินเมื่อกี้น้องภพเห็นเพิ่งกินแล้วเอาลืมเลย
แม่กินข้าวนะเดี๋ยวดูแม่แม่กินข้าวข้างบ่อโอ้โอ้โหจัดดีฮ่าฮ่าฮ่าดูดาวนะโอ้ว้า ไหนอะบินน่ะ ไหนเอ้า ไหนอะครับ ไหนบินอยู่ไหนเอ้า หืไหน ไหนเล่า อยู่ไหนเอ้าลูก เมื่อกี้น้องภพเห็นแล้วบินนะ แต่ตอนนี้มันไม่มา ภพก็เลย บิน บินอยู่นั่นน่ะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เดี๋ยวกิ้งลงบ่ออะ เดี๋ยวหมากัด โอ้ อ่า จ้ะ พาเพื่อนๆไปดูทุ่งนากัน มา เดี๋ยวป้าป้าอุ้ม เอาไม้กายสิทธิ์เหรอ น้องภพเจอไม้กายสิทธิ์เหรอ โอ้ น้องภพจะเสกอะไรอะ น้องภพจะเสกอะไร เสกอะไร อ้ำอ้ำอ้ำเสกอะไรครับ ฮะ no no อะไร ฮะ เสกอะไรอะ โอ้ <laughs> ดีๆ ระวังลูกระวัง ตกเอาดิ โอ้ บินเหรอ นั่งดีๆนะ โอ้ อ่าพี่ธัญญาจะมาดู
นู่น นู่น
โอ้ยโดดโดด
บ้า ป้า บินไปแล้วเมื่อกี้ไปแล้วค่ะลำนึง โอ้ย โอ้ โอ้โห น้องๆนี่ค่ะ บรรยากาศกลางนา ข้างร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นไงลูก เนี่ยมีที่ให้นั่งด้วยนะตรงนี้นี่ อ๋อ นาเนาะข้าวกำลังเขียวเลย โห นี่นาข้าวกำลังเขียวเลยน้องภพเห็นไหมเห็นไหมอู้
โอ้รถปูนรถปูน
เย้ นี่บรรยากาศดีนะคะน้องๆเนี่ยเนี่ยข้างๆร้านนะเป็นทุ่งนานะนั่งชิลได้เลย
มีบ่อตกปลาด้วยนะ
สบายเหลือเกินมีบ่อตกปลาด้วยนะที่เนี่ย นะคะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยที่โลกเนาะเส้นบางกระทุ่มปะ
เส้นส้มตำปูเสือไม่รู้เขาเรียกว่าเส้นอะไรเส้นเนี้ย
เออ นั่นแหละแถวพิโลกมาได้ค่ะอ้าววันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปกันแล้ว ปูนปูนอ่ะ
อิ่มไหมเนี่ยอิ่มไหม
bye bye เพื่อนๆก่อน
อิ่มไหม
bye bye
อะไรอะไรอะไร เก๊
ไป